สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องกินข้าวเช้าเด้อ
ไปที่คน
ได้หยังแหน่ให้เบิ่งแหน่
ซุปหน่อไม้
ซุปหน่อไม้ เดี๋ยวน้องเอิญสิมาเฮ็ด ASMR ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง
มือเป็นของบ่
อืม
ยังไง ไม่เป็น
เออของไปปินให้เขาน้ำมันนี้
เอิ้น เห็นบ่เตย สวัสดีค่ะ กินข้าว พ่อบักอาร์ตอยู่ไสล่ะ บ่กินข้าวเจ้าดอก ยืนกินแบบบุฟเฟ่ต์
เขาให้ ไม่อยากเขาไม่เสา
ก็ให้มันถามเขาว่าเขากินเขา
เหรอ ไผอีพ่อบ่
ยังไม่มากินอยู่
ไข่บ่ ไข่บ่
แต่มากินเหมือนสตอเป็นไง
บ่อยากไปเจ๊เลย
ก็ละหู
อ่าที่สดแล้วไข่
เจ้าทุกคน
กินกับตั้งโต๊ะเขากินเนี่ย
มันบ่นัวค่ะวะ
บัวว่าง
ออกไปหนำไปพอแล้วไม่เด้อ หนำกิน ทั้งหนึ่ง
ๆ
บ่ผมเลย
ผมไม่
กินนั่นนี่เลยมันบ่เนี่ย
บอกเออ
กินข้าวสองคนกินแล้ว
มันสิเข้ากันกับไอ้ตำแจ่ว
ปักชั่วโมงไม่กิน
มันมีผักเด้
นี่ก็คือเขา
โอ้ในภูเขาเด้อ
ให้เอิ้นจะปลาไปไหน
เอาไปเบิ่งหนัง
มันเขาลูกไม่เขาว่า
เห็นแม่ปะ โอเค สตอพี่น้อง
บ่เห็นแต่คนเดียว
นั่นเตยเพิ่นบ่อยากออก
จ้างนั่งจนเต็มเก้าอี้เลยจ้าง
กินข้าวกับหมูแกงหมูเลย จะวางข้างล่างเลยเนาะ
เอาไป
อะไรอันนี้ไปหาหมอมาให้
จ้างไม่ใช่ลูก
มันเป็นหรอเราไปไกลเรา
ได้
ไปข้างไหวถึงก็ได้
แล้วเตียงกับผม
น้ำปลาไม่ติดใจดีจังหน่อย
งั้นบอกว่ามันเป็นหนวด
เออกูก็อยากมันเค็มเลย
มั่วอยู่
น้องอาร์ตกิน ASMR ให้
เอาลูก
น้อยนะแม่
เอามากินหน่อยลูก
แม่คุกมึง
บ่คุกจำบ่
บ้างยาง บ้างแล้วก็
โอ้สตอนี่กินกับตัวนี้ก็ดีนี่
มันจะเข้ากัน
ซุปเมื่อวานนี่
แม่นบ่
โถ่ยมากโถ่ยมาก กลุ่มมันโต
ไปนั่นจอก
ต่อ
อัดกินข้าวให้พี่น้องเบิ่งกันเด้ออัดเป็นบ่
อยู่ที่เป็นหยัง
นี่เป็นยังมันคนหนีเบิด
โอ้
บ้านเพิ่นบอกเฮาตั้งแต่มือ เฮาไปเอาตำสม
มันบอกเฮาตอนใด
บอกหน้าการเฮ็ดเฮาอยู่หลง
ไม่เก็บของได้ที
บ่มีเขามาได้ป่ะ
หึ
ไม่เก็บของได้ที
ไอ้นางเอ้ยมันเขาไปลูก
เอาไปวางอันนี้
โอ้กินมันได้กินบ่ไปโรงเรียนบ่
เห็นมันอยู่เพิ่นว่าเดี๋ยวมันก็แล่นลงมาดอก
ซุปหน่อไม้
ไม่ได้กินน้ำเลยเดี๋ยวไปกินอันนี้
คุยคำยังไง
จัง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 กินข้าวนะ
กินอยู่แหละ
กินแล้ว
หอมงา
วานจ้างเหรียญเมื่อวานนะหรือว่าไปยืนเบิ่ง เดี๋ยว
หัวโปมมันอย่างกับบอกจำก็บอกว่ามันว่ามีโต๊ะเตียงก่อน ตัวทดลองอยู่
ทดลอง ทดลอง
มองได้มันถึงเริ่มสิตื่นแล้วบอกจำลงก่อน พูดห้องแต่ว่าลงก่อนแล้วจ้าลงก่อน
ไปนี่มันตีก่อนเด้อเขาเด้อ
ฮะ
ออกไปนี่มันตีก่อนเด้อ
เออเออเออนี่เขาเดี๋ยวออกไป
เนี่ยอีพ่ออิ่มเลยปะ ก็มากินหมูโม่
เห็นหนูบ่ล่ะ
หนูก็ยังอยู่หั่นละใครสิเฮ็ดแต่ว่าแม่นอายเฮ็ด
อ๋อ บ่ยัน
อันใดก็
ว่างไว้
เฮ็ดห่อเข้าไป
ตายอยู่บ่
หมู
เขาร่นเรียบร้อยแล้ว
หนูแล้วเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว แล้วแต่เฮ็ด
อัน
มาก็ใส่ตู้ไว้ให้เนาะ
ยาก็เฮ็ดห่อใส่กับเขาไปคันยามันบ่ยาก็ไว้หั่น
หมูจ้างว่าเฮ็ดออมกินยัง
เดี๋ยวปลาเป็นสิ
มันกินบ่เป็นแม่นบ่
เป็น ต้องลองมึงแล้วเนาะแล้วมันจะกินหัวไปบ่ เอาหมดแล้ว เดี๋ยวกินแล้วอ้วนมันแสบเลยเนี่ยเอาไว้เดี๋ยวกินอย่างนี้
กินไม่แม่ ไม่เผ็ด เออ จงไว้มันนี่จะเกิน เออจงตัวนี้เฮ็ดเอาตัวนั้นไป
พอกินข้าวเช้าบ่ได้ไปละ
เราบอกกินข้าวเปล่า
อืม
เราก็คืออาย คนสูงชูกำลังกินบ่ได้
แต่กี้เอ็นลอยมันกินได้กินเดี๋ยวนี้เอ็นลอยกินบ่ได้
ตา
กินได้ชาแขน
ผมก็บอกว่ากินบอกกินจะไปไหน
แล้วอันนี้มันนอนบ่หลับแล้วว่ะแต่ว่านมนั่นบ่เริ่มนมบ่ กินดีแฮง
เอากินมา
ตอนนี้มันอุ่นกินเลย
มันคือจะใส่แหวน หืม
ใช่จริง
ทำไมคะ
ก็แหวนยามบ่ท่านเห็นอยู่วงหนึ่งเขาเพิ่นให้ของคุณ ก็ใส่บ่ใครดอก
หวานอยู่บ่บักโม่
แล้วกันเอาเหรียญบาทเก่าไปตีแต่เสียดายอยู่โอ้ย
มีราคาบ่ครับ
บ่แหวนเหรียญหาแต่ก่อนนะของตะกี้ของรัชกาลที่ห้า
นั่นละเงินเออเงินแต่ก่อนนั่นว่าซั่นดอกมีราคา
ประกัน ยังว่ารู้ตอนนี้ผมไปหาถามซื้อนำไผบ่มีผู้ขายให้ผมเลยพวกเมียอีก็มีเมียเสือทุกคน คนบ่ตีแหวนคือปลาวาฬเก็บไว้หมดเท่านั้น เอาขาย แล้วคนละจักเหรียญ3เหรียญพุ่น
แต่ก็
อืม คอยแซ่บตำกบ
โอ้ยแซ่บอยู่มันหอมมาก
อืมหอมมาก
อันหน่วยจะบาท10บาทบ่ต่อ
อืม
อืมไม่อ้วนมาก
อ๋อ
เป็นไงร้อนมาก
เออไม่หวานมา
อืม
ไปไสล่ะมีหินน้ำ
อืม
หอมมากค่ะ
เด็กน้อยกินข้าวแล้วบ่
มันกินก็คือ กินแต่เป็นหมูต้องต่อไป แล้วมันหิวก็ถามกิน
ปูนมาแบบว่าก้อนกำลัง
เนาะ
ปู
ไม่ใช่เรื่องไหม
เนาะ
มันบอกแล้วกินแล้วบอกให้ไปใส่เลยว่า
เป็นไรฉลองกันบ่พยาบาล
โรงพยาบาลเบิดกินแล้วกินเหล้าขาว
อยากบ่ได้ขายหยังกินแจกเขาบ่
บ่ก็ปลัดเขาบอกให้เขา อำเภอครับ
บ้านเฮาเฮ็ดอยู่เด้ บ่ได้เลี้ยงบ่หยังเนาะแต่ว่าขาแล้วก็ บ่ได้ว่าเดี๋ยวไปหูกันกินเด้
บ่ให้เฮ็ดเลย
คนละถุงคนละถุงเด้อกินเลย
ปลัดก็บ่ให้แต่ว่า เหล้ายาปลาผีกิน เครียดให้
เท่เลยบ่อืมได้
โอ้ยเครียดให้กันแซวอยู่จัง
เครียดอยู่แล้วล่ะอย่าคิดบ่ว่าบ้านใด
พ่อใหญ่จ่าขนาดเราไปร้านค้าไปซื้อของอยู่พู้นก็ว่าไปเยาะเย้ยเขาโอ้โฮเราไปซื้อยาสูบปกติแล้ว ไล่ก่อนหมู่
คือว่าเงินซื้อได้เขาได้อยู่บ่แม่นดอกกับเขาบ่จะได้ผู้เก่าอยู่แล้วล่ะคนเฮา คนสมัยสมัย
หมดหลายอยู่
ไม่ใช่
หัวมันหลายแสนอยู่ บางหลังคาเรือนเขาก็บอกเดะเขาว่าหนักทางใดก็สิไปทางนั้นเขาบอกจั่งซี้เลยเดะ
เออคนคุมื้อเขาเว้ากันเขาซื้อง่าย
เขาก็บอกเลยว่าหนักทางใดไปทางนั้น
เอา
พวกของสี่มันฉลาดเด้มันบอกว่าให้เจ้าไปหา ทางอื่นเติมเอา เดี๋ยวไฟฟ้าเขาแบ่งนะเขาเอาเงินของทาง
อืม
อ๋อ
เพราะว่าของฉันเฮาก็บ่ต้องทุ่มหลาย คันว่ายับข้างไหนไปทางนั้นก็ทุ่มได้
หลังเนี่ยสามสี่คน มือเหลืองได้เป็นหมื่นเลยมือ บนหัวละ5,000ก่อน
ตัวขนาดหนอง มันบ่คือน้ำปลาแดกเฮามึงว่าบ่สิมันบ่หอมๆเนาะ
อืม
ตั้งแต่ปลาแดกเพิ่นใส่คือเหม็นกูว่า
บ้านนี้บ่มีผู้แข่งเนาะแต่กี้เนาะ นี่ก็ลงกัน
โอเคพี่น้องฝากไว้แค่นี้เด้อจ้าเด้อ
ลงกันแล้วแต่ว่าเฮ็ดแต่ที่แรกเพิ่นบ่มีผู้แต่งไปอยากลงก็ลง
เดี๋ยวเจอกันใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับช่องบ่าวข้าวจ้าวสาวข้าวเหนียวด้วยนะจ๊ะเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆเนี่ยเด้อจ้าเด้อ
แต่ว่าก็ถือว่าตกลงกันเว้ากันได้อยู่
แล้วมาพบพ้อกันใหม่นะคะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ